มาเรื่องแล้วครับ พี่ๆครับ เคยได้ยินไหมครับที่เขาว่า ปากดีแต่ไม่มีจะกิน ล่าสุดกัมพูชานี่แหละครับ ตัวอย่างชัดๆเลย ออกข่าวโครมคราม ว่าไม่พึ่งไทยก็อยู่ได้ ปิดด่านก็ไม่แคร์แต่สุดท้าย โป๊ะแตกดังลั่น ทหารไม่มีอะไรจะกิน ต้องมานั่งซดมาม่าของไทยเราครับ เดี๋ยวคลิปนี้ สันติจะมาแฉให้ฟังกันชัดๆครับ ว่าทำไมกัมพูชาถึงขาดไทยไม่ได้แม้แต่วันเดียว
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันแบบเปิดอกเลยครับ ว่าเบื้องหลังท่าทีปากแข็งของกัมพูชาเนี่ย ความจริงแล้วเขาพึ่งพาเราขนาดไหนทำไมถึงบอกว่าอยู่ไม่ได้ถ้าขาดไทย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ พี่ๆหลายคนคงได้เห็นข่าวกันมาตลอดนะครับ ที่ฝั่งกัมพูชาเขาออกมาพูดจาแข็งกร้าวทำท่าทีเหมือนไม่แคร์เราเลย บอกว่าปิดด่านก็ไม่กระทบ ไม่ต้องพึ่งสินค้าไทย ก็อยู่ได้สบายมาก ฟังแล้วก็แหม มันน่าคิดนะครับว่าเขาเอาความมั่นใจมาจากไหน <laughs> แต่พี่ๆครับ เรื่องจริงมันหนังคนละม้วนเลย เพราะทุกครั้งที่เขาปากดีใส่เราเนี่ย ไม่นานก็มีเรื่องโป๊ะแตกตามมาตลอด จนกลายเป็นเรื่องตลกให้เราได้เห็นกันในโซเชียล วันนี้แหละครับ เราจะมาไล่ดูกันทีละเรื่องเลยว่า ที่เขาบอกว่าอยู่ได้น่ะ มันจริงแค่ไหนกันเชียว โป๊ะแตกที่ชายแดน บทพิสูจน์ความล้มเหลว <laughs> แล้วไอ้ความพยายามที่จะทำตัวเก่งเนี่ยนะครับ มันก็โป๊ะแตกแบบดังลั่นเลยครับ ตอนที่มีเรื่องกันใหม่ๆ ฝั่งเขาก็ประกาศกร้าว ไม่พึ่งไทย ปิดด่านไปเลย แต่พอเราแค่คุมเข้มการเข้าออกชายแดนได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นแหละครับ เรื่องฮาก็บันเกิด พี่ๆรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทหารของเขาที่ถูกส่งมาประชันหน้ากับเราตามแนวชายแดน ไม่มีอาหารจะกินครับ ขาดแคลนเสบียงหนัก ถึงขั้นมีภาพข่าวออกมาว่า ทหารกัมพูชาต้องเดินมาขออาหารจากคนไทยที่ฝั่งเราแหมถ้าจะรบกับเรา แต่ต้องมาขอข้าวเรากิน มันน่าน้อยใจแทนคนของเขาจริง ๆ ครับ และที่มันพีคที่สุดที่เป็นสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราเลยคืออะไรทราบไหมครับ คือภาพที่หลุดออกมาในโซเชียล เป็นภาพกองทัพของเขาตั้งวงกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันอย่างอร็ดอร่อย แล้วบะหมี่ที่ว่านั่นยี่ห้ออะไรครับ มาม่าของไทยเรานี่เอง โอ้โห ขนาดผู้นำเขายังต้องซดมาม่าไทยเลยครับ นี่มันการตอกย้ำชัดๆเลยว่า แม้แต่ในยามศึกสงคราม ปากท้องของกองทัพเขาก็ยังต้องพึ่งพาของจากประเทศไทยเรา มีคลิปหนึ่งน่าสมเพชมากครับ คือทหารเขากินอาหารจากถังผงซักฟอก มันแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบส่งกำลังบำรุงของเขาโดยสิ้นเชิง ยังไม่หมดนะครับ ความขาดไทยไม่ได้เนี่ย มันลามไปถึงเรื่องความเป็นความตายเลย มีเคสที่คนกัมพูชาป่วยหนักฉุกเฉิน ระบบสาธารณสุขบ้านตัวเองเอาไม่อยู่ สุดท้ายก็ต้องร้องขอมาพึ่งโรงพยาบาลฝั่งไทย จนทหารเราต้องใจอ่อน เปิดด่านเป็นกรณีพิเศษเพื่อมนุษยธรรม เห็นไหมครับ ว่าเขาปากแข็งไปอย่างนั้นเอง แต่ในความเป็นจริงคือ เขาขาดเราไม่ได้แม้แต่วันเดียวจริง ๆ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่มันชัดเจนกว่าความรู้สึกกันบ้าง นั่นคือตัวเลข เพราะตัวเลขมันไม่เคยโกหกใคร โดยเฉพาะตัวเลขทางเศรษฐกิจที่มันฟ้องทุกอย่าง มาดูกันชัดๆนะครับ การค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาในปี 2566 ที่ผ่านมา มีมูลค่ารวมประมาณ 175,000 ล้านบาท แต่รู้ไหมครับว่า ในนั้นเราส่งออกไปให้เขามากถึง 141,846 ล้านบาท แต่นำเข้าจากเขาแค่ 32,684 ล้านบาท พูดง่ายๆก็คือ ปีเดียวเราเกินดุลการค้าเขาไปกว่า 190,000 ล้านบาทครับ แล้วไม่ใช่แค่ปีที่แล้วนะครับ มาดูปีนี้แค่ 4 เดือนแรกมกราคมถึงเมษายน 2568 เราก็ค้าขายกันไปอีก 64,612 ล้านบาท เราส่งออกไป 52,225 ล้านบาท นำเข้าแค่ 14,387 ล้านบาท สรุปก็คือแค่ 4 เดือน เราก็ได้ดุลการค้าเขาไปอีก 35,837 ล้านบาท แล้วถ้าจะให้เห็นภาพชัดกว่านั้นอีก มาดูรายได้ต่อประชากรครับ คนไทยเรามีรายได้เฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ 8,271 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนคนกัมพูชาอยู่ที่ 2,823 ดอลลาร์สหรัฐ ต่างกันเกือบ 3 เท่า มันชัดเจนนะครับว่า ใครพึ่งใครกันแน่ แล้วเราขายอะไรให้เขาบ้างล่ะ โอ้โหครับพี่ๆ เรียกว่าตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบก็ได้ อันดับหนึ่งเลยคือน้ำมันสำเร็จรูปครับ น้ำมันที่รถทุกคันในประเทศเขาวิ่งอยู่ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่มาจากโรงกลั่นของไทยเรานี่แหละ อันดับต่อมาคืออะไรครับ เครื่องดื่มต่างๆ ทั้งนมกล่อง น้ำอัดลม น้ำผลไม้ อาหารการกินอื่นๆล่ะ ทั้งน้ำตาลทราย ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลี อาหารสำเร็จรูปต่างๆ รวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ทหารเขากินนั่นแหละครับ ของใช้ในชีวิตประจำวัน เครื่องสำอาง สบู่ยาสีฟันแชมพู ก็ไทยทั้งนั้น เห็นภาพไหมครับ ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคแทบทุกอย่างในชีวิตประจำวันของคนกัมพูชา ล้วนมาจากประเทศไทย ดังนั้นการที่ผู้นำเขาออกมาสั่งปิดด่าน มันคือการยิงปืนใส่เท้าตัวเองอย่างชัดๆครับ มันไม่ได้กระทบเราเท่าไหร่เลย แต่คนที่เดือดร้อนคือประชาชนและผู้ประกอบการของเขาเอง มีรายงานว่าต้นทุนการขนส่งสินค้าของเขาพุ่งขึ้นไปถึง 6 เท่า สภาอุตสาหกรรมเราประเมินว่าการค้าที่หยุดชะงักไปเนี่ยสร้างความเสียหายวันละกว่า 500 ล้านบาท แล้วเงินที่หายไปเนี่ยมันเข้ากระเป๋าใครล่ะครับ ก็คนกัมพูชาเองที่เดือดร้อน มาถึงคำถามสำคัญที่สุดครับ ว่าถ้าปิดด่านมันทำร้ายตัวเองขนาดนี้ แล้วเขาทำไปทำไมคำตอบมันน่าตกใจ แต่ก็เป็นความจริงครับ เพราะข้างในบ้านของเขากำลังจะพังครับ ตอนนี้เศรษฐกิจกัมพูชากำลังดิ่งเหวแบบกูไม่กลับ บทวิเคราะห์จากต่างประเทศล่าสุด ฟันธงเลยว่าสถานการณ์ของเขามันเข้าขั้นวิกฤต เศรษฐกิจพังพินาศ ภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เคยบูม ตอนนี้ล่มสลาย การลงทุนจากต่างชาติหดหาย ภาคเกษตรกรรมก็ล้มเหลว เกษตรกรอยู่ไม่ได้ การท่องเที่ยวที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ก็ซบเซา เพราะนักท่องเที่ยวกลัวเรื่องชื่อเสียงด้านอาชญากรรม หนี้ท่วมหัว ที่น่ากลัวที่สุดคือ กัมพูชามีระดับหนี้สินผู้บริโภคต่อรายได้ สูงที่สุดในโลก คนของเขากู้หนี้ยืมสินมาเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ ไม่ใช่เพื่อลงทุน พี่ใหญ่จีนเริ่มถอย ที่ผ่านมาเรารู้กันว่าจีนคือพี่ใหญ่ที่คอยอุ้มกัมพูชา แต่ตอนนี้จีนเองก็มีปัญหาเศรษฐกิจเหมือนกัน เขาเริ่มลดการลงทุน และที่สำคัญคือไม่มีการอนุมัติเงินกู้ใหม่ๆให้กัมพูชามา 2 ปีแล้ว และพี่ๆสงสัยไหมครับว่า รัฐบาลเขาอยู่ได้ยังไงคำตอบน่าตกใจมากครับ พวกเขาพึ่งพารายได้จากธุรกิจสีเทาครับ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และเครือข่ายมาเฟียจีนที่ตั้งฐานอยู่ในกัมพูชา มีการประเมินว่ารายได้จากองค์กรอาชญากรรมพวกนี้ มีมูลค่าสูงถึง 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเท่ากับ 1 ใน 3 ของ GDP ทั้งประเทศ ตอนนี้ตระกูลฮุนก็ติดกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นครับ จะไปปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังก็ทำไม่ได้ เพราะจะทำให้คนใหญ่โตในกองทัพ และในพรรคของตัวเองที่ได้ประโยชน์อยู่ขาดรายได้มหาศาลไป แต่ถ้าไม่ปราบทั้งจีนที่โดนคนของตัวเองหลอก ทั้งอเมริกาก็กดดันอย่างหนัก เมื่อจนตรอกแบบนี้ ทางออกที่ง่ายที่สุดที่เหลืออยู่ก็คือ สร้างศัตรูภายนอกยังไงล่ะครับ ปลุกกระแสชาตินิยม ชี้หน้าด่าประเทศไทย โหมประโคมเรื่องเขตแดน เพื่อให้คนของเขา ลืมไปว่ากำลังจะอดตาย ลืมไปว่ารัฐบาลของพวกเขามันล้มเหลวและคอร์รัปชันอย่างหนักหนา แค่ไหนครับ นี่คือความจริงทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังท่าทีแข็งกร้าวของเขา แล้วการค้าชายแดนแบบนี้มีอะไรน่าทำด้วย แค่พึ่งพากัน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับว่า เสียงที่ดังที่สุดของกัมพูชาที่เราได้ยินอยู่ทุกวันนี้ ไม่แค่เสียงของความเข้มแข็ง แต่มันคือเสียงตะโกนของความกลัวครับ พวกเขากลัวว่าคนของตัวเองจะตื่นรู้และลุกขึ้นมาต่อต้าน กลัวว่าเศรษฐกิจที่เปราะบางจะพังทลายลงมา และที่กลัวที่สุดคือ การที่ต้องยอมรับความจริงว่า พวกเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีประเทศไทยครับ สรุปง่ายๆใน1นาทีนะครับ 1. กัมพูชาโวยวายทำท่าเก่งใส่เรา แต่พอเราแค่คมเข้มชายแดน ทหารของเขากลับไม่มีอะไรจะกิน ต้องมานั่งต้มมาม่าของไทยเรานะครับ นี่คือการโป๊ะแตกที่ชัดที่สุด ที่แสดงให้เห็นว่าเขาอ่อนแอแค่ไหน 2. ตัวเลขเศรษฐกิจมันฟ้องทุกอย่างครับ เราได้ดุลการค้าเขามาหาศาลเป็นแสนล้าน เขาพึ่งพาสินค้าอุปโภคบริโภคจากเราแทบจะ100%การที่เขาปิดด่านจึงเป็นการทำร้ายตัวเองอย่างรุนแรง และ 3. เหตุผลที่เขาต้องทำทั้งหมดนี้ ก็เพราะรัฐบาลของตระกูลฮุนกำลังจะไปไม่รอดครับ เศรษฐกิจภายในกำลังพังพินาศหนี้สินท่วมหัว แถมยังต้องพึ่งพารายได้จากแก๊งมิจฉาชีพ และธุรกิจสีเทา เลยต้องสร้างเรื่องกับไทย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนตัวเองครับ นี่คือความจริงทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังท่าทีแข็งกร้าวของเขาครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้แล้วบอกแอดมินว่า ขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ 3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ